สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ หลังจากมีคนถามนะคะ สูตรแก้ฝ้าโทนเนอร์มาร์คสำหรับมาร์คแก้ฝ้าภายใน 7 วันนะคะ ว่าถ้าเกิดไม่มีเครื่องปั่นเนี่ย เราสามารถทำได้ไหมนะคะ บอกเลยว่าทำได้แค่เดินเข้าไปในเซเว่นก็ทำได้ ซึ่งวันนี้นุกเอาสูตรมาฝากและทำง่ายมากนะคะ สูตรมาฝากแล้วก็ทำง่ายๆมากๆนะคะ แค่ใช้เพียง 7 วันก็เห็นผลนะคะ เราไปลองไปดูกันค่ะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมกันนะคะ หลังจากที่หลายๆคนนะคะคอมเมนต์ในช่องมากนะคะ ว่าไม่มีเครื่องปั่นนะคะ นุกก็เอาสูตรมาร์กหน้านะคะ แก้ฝ้าแบบง่ายๆค่ะ ซื้อได้ที่เซเว่นเดินไปตึ๊ดก็ได้แล้วนะคะ มาฝากนะคะ โดยที่นุกจะใช้แทนมะเขือเทศที่ว่าที่เราคั้นนะคะที่เราปั่นนะคะ เราใช้ดอยคำแทนนะคะทำไมถึงใช้ดอยคำตัวนี้ไม่มีโซเดียมนะคะ ก็คือโซเดียมต่ำแทบไม่มีเกลือเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเราเอามาใช้ทำเขาเรียกอะไรใช้มาร์กหน้าแก้ฝ้ากันได้นะคะ ตัวที่สองนะคะ นุกเลือกนมโคสดแท้ไดเดนมาร์กนะคะ เอาย้ำนะคะ เอารสธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่รสหวานหรือรสช็อกโกแลตนะคะไม่งั้นหน้าคุณก็จะมีมดขึ้นนะคะ ตัวที่3ค่ะน้ำผึ้งค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะได้ที่เซเว่นนะคะ สวยได้ที่เซเว่นคลิปนี้นะคะนุกให้ชื่อนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวที่4ก็คือชามผสมแล้วก็ช้อนตวงนะ แต่ตวงเนี่ยเราจะใช้สัดส่วนที่เยอะใช้น้ำมะเขือเทศเยอะกว่าสูตรที่เป็นมะเขือเทศตามธรรมชาตินะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือขวดแล้วก็สลิงไว้บรรจุนะ ดูวิธีทำกันค่ะง่ายมากๆเลยนะคะ สาวๆ เราก็จะใช้นะคะ น้ำมะเขือเทศนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ดอยคำนี่แหละค่ะ สุขสนุกเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะข้นๆเลยแหละ ดอยคำเนี่ย แล้วก็นมสดค่ะ สารเล็กติด อุ้ยตายแล้ว อย่าว่านุนะ อุ้ยอุ้ย แป๊บนึงนะ สารแลคติกนะคะ เป็นตัวผัดผิวโดยธรรมชาตินะคะ นมสดอีกประมาณนะคะ1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดตรงนี้ก่อนนะ กลัวเขอะเลยเจองานนี้มัน ซึ่งขวดนะคะเราก็ใช้วิธีเขาเรียกอะไรนะพาสเจอร์ไรซ์นะคะลวกน้ำร้อนหรือเช็ดแอลกอฮอล์นะเช็ดแอลกอฮอล์แห้ง1ครั้งนะคะก่อนนำมาใช้สูตรนี้ทำไว้7วันนะคะใช้ได้นะคะซึ่งเราสามารถที่จะทำใช้ได้ทุกวันนะใช้ได้ทุกวันเลยนะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของภายใน7วันเลยนะคะว่าหน้า1หน้านะสิวเขาเรียกว่าสิวก็ไม่ค่อยมีนะ2นะคะที่สำคัญเลยนะคะคือฝ้าเนี่ยจะจาง เอาละค่ะทีนี้เราก็จะใส่นะคะลงไป ทีนี้เราคนค่ะให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็สีมันจะออกเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็เอามาใส่ขวดค่ะแล้วก็เอาไปมาร์กหน้านะคะซึ่งบางคนถามนุกมาว่าใช้แผ่นมาร์กหน้าได้ไหมที่เป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดอะได้นะอันนี้ดีมากเลยก็คือใช้แผ่นมาร์กหน้าอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาแบบมาร์กเลย ก็นอนไปนะคะทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะคะ นะคะก็แพ็คไว้ใช้นะ ก็ใช้สลิงดูดออกมานะคะแล้วก็แพ็คเขาไว้ใช้นะคะ ก็ประมาณ7วันทำใหม่ครั้งหนึ่งนะคะเพราะเราไม่มีสารกันเสียนะ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็แช่ตู้เย็นนะที่สำคัญคือต้องแช่ตู้เย็นนะคะ มาร์กหน้าตอนไหนดีแนะนำนะคะไม่ให้มาร์กในตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ทาครีมบำรุงนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นฝ้าทาครีมบำรุงเลยค่ะเยอะๆนะเน้น ครีมบำรุงที่ถ้าเกิดคนเป็นฝ้าที่เกิดแบบหน้าแห้งนะส่วนมากจะหน้าแห้งนะโดยอายุประมาณนู้นเนี่ยจะหน้าแห้ง หน้าแห้งง่ายนะคะ ซึ่งคนก็คงกลับกันแหละ เพราะว่าตอนวัยรุ่นเราจะไม่ค่อยมีสิว คนไม่มีสิวแต่จะเป็นฝ้าในตอนแก่นะคะประมาณนั้นค่ะหลังจากไปดูแล้วนะคะทำง่ายไหมคะลองไปทำกันนะคะสูตรนี้นะคะและควรมาร์กในช่วงเย็นทุกวันนะคะคนที่เป็นฝ้าเป็นสิวนะคะและก็นะคะซึ่งทีนี้นุกแนะนำนะคะหลังเรามาร์กเสร็จลงน้ำมันก่อนค่ะแล้วถึงจะลงนะคะพวกครีมบำรุงผิว night cream นะคะในกลางคืนนะคะเพราะว่าคนผิวแห้งนะคะจะมีเขาเรียกอะไรจะทำให้เป็นฝ้าง่ายเพราะในวัยรุ่นเราจะไม่ค่อยมีสิวนะคะคนผิวมันพออายุเยอะสิวจะหายนะคะแล้วก็ไม่มีฝ้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์กับสาวๆที่ผิวแห้งแล้วก็สาวๆที่เป็นฝ้ารวมถึงคนเป็นสิวนะคะ มากๆนะคะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะและถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ได้เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ